สบายดีพี่น้องเอฟีเมื่อสักครู่ทุกคนมื้อนี้สามีสิพาทุกคนไปตักน้ำกินอยู่น้ำขับมะพี่น้องเนาะพูนอยู่ไกลเต็าเนาะอยู่หน้าแม่บาลําพละแต่ว่ามันมีอันทางเข้าไปพี่น้องอยู่น้ำสร้างอยู่ในป่าเนาะมันมีทางรถไทห้อดพี่น้องมื้อนี้เข้าสิไปตักน้ำมากินเนาะน้ำกินเทามื่อ้อน้ทุกคนนะเป็นแนวเลิกกับไปเบิ้งพร้อมเดียวด้วยทุกคนเนาะ

เดินทางไปตักน้ำกันเลยนะพี่น้องทางกับผู้พิธรรดาพี่น้อง มาหออแล้วเฮ้ากระจอดรดไว้หั่นน้องพี่น้องเนาะแล้วเฮ้าสีลงไปตักน้ำยู่สร้างพี่น้องเนาะเดี๋ยวสามีสิบ้าทุกคนไปเบิงน้ำสร้างกันเลยน้ทุกคนอันนี้ก็คือทางโลกของพี่น้องเนาะเป็นปล่านหินเลยน้ำก็อยู่พุ่ธละอยู่ลุ้มพุ่นพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮ้าก็ลงไปตักน้ำยูลุ่มพุ่นแล้วนาะพี่น้องเนาะตักเอาน้ำยูลุ้มแล้วก็หาบขึ้นมาเชื่อรถอยู่ทางเทิงพี่น้องพี่น้อง ลงมาอดแล้วก็น้ำใสๆพี่น้องอากาศจีเย็นเย็นสบายเนาะยู่กลางป่าพี่น้องนี่อยู่ระวางกลางกกไม้ไงพี่น้องเนาะกากกุกไม้ไงอมอบอยู่นะน้ำสร้างนี่เพิ่นเอิญว่าน้ำข้ามมะพี่น้องน้องเป็นน้ำบ่อน้ำข้ามขนะพี่น้องมีแห้งจะเจอเนาะน้ำกระใสเลวเห็นพื้นตั้งลุ้งเลยพี่น้องน้ำกะไรตะลอดเนาะอ้อมบอเลยเลยๆนะ เป็นน e de <mat> ้ําไม้เรือยๆเฮาก็ืเอากระทุกกระทางมาหินเอาหลายเลยพีน้องนาะเม่อไว้กินเถิง เพราะว่าคือว่ามาตักน้ำไก่กินน้ำกินไก่อะไรโอ้ปีนี้มันแห้งเลยก็แห้งนะพี่น้องเนาะน้ำแถวหน้าหนังแห้งมัดคู้จางไม่มีพอนตักแต่ว่าน้ำมันเป็นน้ำข้ามานะพี่น้องคนโค้งเค้งหน้าโค้งเค้งแถวนี้บ้านเว่งนาขามนี่มากินอยู่นี่เป็นน้ำข้าตักเสียรถไฟกับโบแห้งน้ำเนี่มันอ้อยเลยไม่เลยปนี่มันแรงจัด น้ำนี้เบิ้งคือห้อมๆแต่ไม่แห้งจากเธอพี่น้องเนาะน้ำโบอ้อตโรดนะน้ำคำน้ำโบไหลออกมาเลยเลยน้ำใสเย็นบาทนี้กะตักน้ำเชื่อทังง่ายห้ามขึ้นเชื่อรถพี่น้องเนาะเพื่อตักไปดิม ดังวันนี้ห้ามน้ำขึ้นนาะ หลังจากที่เอาห้ามน้ำขึ้นไปเท่าอ,อยู่ทึ่งกระทางยูถเร็วต่อมากเพราะว่าเิเป็นคนห้าบพี่น้องเนาะมาเบิ่งเพราะเอาห้ามน้ำพี่น้องเนาะก่อ,อื่นเพื่อนกะมาตักเอาน้ำยูนช่างก่อนพี่น้องเนาะตักเอาแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะตักแล้วก็สิห้าบขึ้นนะ เบิง่งขอขงพ่อ้นนาหนะ้าพี่น้องบัดนี้สภาพบรรยากาศดีขนาดน้องพี่น้องน้ะอยู่นี่กะ ชุ่มเย็นใะพี่น้องนะต่อมาแม้นมีเงนลานไส้น้อยเพิ่นเนาะเพิ่นมาตักน้ำกินพี่น้องน้าเพิ่นก็อยูเคือ์คนี่แหละเนาะแม่เพิ่นเบาเข้ามาตักน้ำกินบ่พี่น้องน้ำดื่มพี่น้องน้ำกินกันเนาะเพิ่นกะมาตักอายุน้ำสรางนี่แหละเนาะพ่อก็ได้ตักไปเฮือแล้วก็เพิ่นก็หิ้วมือทุกคนเนาะแล้วก็มีผู้นึงมาตักน้ำเพอพี่น้องเพิ่นผู้นั่งอยู่นั่นเพิ่นก็มาตักน้ำกินคือเดียวพี่น้องเนาะเพิ่นตักเสื้อตุ๊กนึงเพิ่นกับพ่อ หน้าเป็นอยู่แถวคือคือนี่นะชุดน้ำหน้าอยู่ไกลกับตักเตรียมเต็มทางเมื่อลยเนาะปวดหอวมันแรงด้วบ้านนี้สามีกับสิลุ่งไปแบะเอาทุกน้ำขึ้นไปไว้อยู่ร่วงโถพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่นกับเพราะห้ามน้ำติมกระทางทรงทางยุทธ์รุดแล้วเนาะบ่ไหวและเพิ่นว่านนกเปลี่ยนเอันจะมีอันเบะขึ้นไปดองตุกน้ำแซวิดนี่เนาะเอากระลงไปเบะเอาทุกคนเบะขึ้นห้องขึ้นชั้นโอ้ยว่าาาเเฮม็ดน้อยเอากระเบะตุกน้ำไปเชื่อรุดเพื่อนะพี่น้องเนาะ ย่างน้ำอยู่ทางนึงพี่น้องน้องบันนีกก็จะิลงไปใเบ้อปเปน,น้องตอนนี้เขาก็ได้ตักน้ำขึ้นมาซื้อรูดเรียบร้อยพี่น้องน้องมือไลเตอร์พรอเพื่อนวะ วันนี้กะมือพี่น้องแล้วมือทีกูละมือหน้าเขาน้ถ้าเขากขึ้นห้องลงห้วยพี่น้องเนะ มากก่าีเป็นทงหน้าพี่น้องนท้องหน้าเบิ้ลปะไม่ดามาอปีนึ่งจองปีละ ทางก็เยอะแยะๆจังหน่อยพี่น้องเนาะกระทนเพราะว่ากะมีกลุ่มลายเนาะเอาไปค่อยๆไปพี่น้องๆเสื้อเด็กสองไปนี่แหละอาหมานี่เล็งไปเล็กเหมือตอนเมื่อนี่คอยจอบเมื่อพี่น้องเดี๋ยวนำเฮียเหมือนเนาะทางเข้าเมื่อก็สิแม่นทางรถนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะไปตามทางนี่แหละหน้าเขาก็อยู่พุ่นบักไกลเติบพี่น้องอยู่ป่านั้น ความทงหน้าความห้องมาจากน้ำกินเนาะเอามาเสื้อทางใหญ่แล้วพี่น้องวันนี้สบายแล้วเนะาะเอาแล้วก็เอาน้ำลกเนาะพี่น้องเนาะเอากรบแกเสื้อที่มัดแล้วก่อนเนาะผ่าท้ายรถเขาก็บมิธรรมดาพี่น้องอัตอนโนมัติเอาเสื้อมัดเอานะมันหันมีเยอะยู่พี่น้องมันหันแยกะก็เลยเอาเสื้อมัดพร้อมอีกซันนึงเพื่อความัาประกรันจะมันตกอะไรเราพี่น้องเนาะรถเราก็ได้ ผเลิตเองเฮ็ดเองพี่น <Neither S 2> ้องเนาะเอากแก่ถังใหญ่มาเนาพี่น้องเนาะถังน้อยไม่เทาจูบลงแล้นเนาะทหางเท่ากัโฮเตะแล้วเนาะพี่น้องน้ำเฮียน้ำลกแจกไปเลยทึมันพี่น้องไอเตะกว้างเต ได้เง e ินยังคือทางไหมนะเราบช่วงนี้จนประหยัดไว้ก่อนนี่ม่โอ้นาบ่าแห้งได้เนาะมีธรรมดา ทางง่ายก็ต้องหามไปนอนนักนะเอาไว้ยูติล้างเทงไปแ่้วไปนอนเอยาะว่าแดดนอนหลังจากที่เข้ามาแต่ตักน้ำกินแล้วก็มาพันมั่นโต้ไปน,นอนก,ก็บมันเขาชอบนะได้ลายเติมนอกมันแล้วกันนี่ก็คือน้ำที่เขาไปตักมาเมื่อกี้นี้พี่น้องอากาศ้อนเนี่ยไปนอนนอกชงนี้กะแต่และมื้อนี่อากาศ้อนแห้งี่นอเนอกก็เลยเปลงน้ำเนี่เนาะ